ห้า ประเทศที่อัตราการเกิดต่ำที่สุด
พี่ผักกาดคะ วันนี้น้องพึ่งไปเดินเล่นในหมู่บ้านมา สังเกตว่าในหมู่บ้านไม่ค่อยมีเด็กๆเลย
เพราะว่าอัตราการเกิดลดลงไงครับน้องพึ่ง เดี๋ยวพี่จะจัดอันดับให้ฟังว่าประเทศไหนที่อัตราการเกิดลดลงบ้าง ข้อมูลจากเว็บไซต์ macrotrends dot net ห้า อิหร่าน การดิ่งตัวอย่างฉับพลันในตะวันออกกลาง ในอดีตช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เคยมีอัตราการเกิดถึง หกจุดเก้า คน ต่อผู้หญิง หนึ่ง คน แต่ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบหก ลดลงเหลือเพียงประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด คน เป็นการลดลงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักมาจากวิกฤตเศรษฐกิจสะสม และเงินเฟ้อที่พุ่งสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่กล้ามีบุตร ปัจจุบันรัฐบาลต้องยกเลิกนโยบายวางแผนครอบครัว และเปลี่ยนมาให้เงินอุดหนุนแทน สี่ ญี่ปุ่น วิกฤตเรื้อรังของต้นแบบสังคมสูงวัย ซึ่งเคยมีเด็กเกิดใหม่มากกว่า สองจุดห้า ล้านคนต่อปี ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบหก จำนวนเด็กเกิดใหม่ลดลงเหลือไม่ถึง เจ็ดแสน คนต่อปี หรือลดลงราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญคือค่าครองชีพที่นิ่งสนิท ประกอบกับวัฒนธรรมการทำงานที่ตึงเครียด ปัจจุบันญี่ปุ่นมีสัดส่วนผู้สูงอายุสูงถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ผลกระทบที่จะรุนแรงขึ้นในอนาคต คือการขาดแคลนแรงงานในภาคบริการและอุตสาหกรรม โดยคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันสี่สิบ ญี่ปุ่นจะขาดแคลนแรงงานสูงถึง สิบเอ็ด ล้านคน สาม ไทย วิกฤตเด็กเกิดต่ำที่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ไทยเรามีการลดลงที่รุนแรงเป็นอันดับต้นๆของโลก จากเดิมที่เคยมีเด็กเกิดมากกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อปี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวนเด็กเกิดใหม่ลดลงเหลือเพียงประมาณ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสอง แสนคน หรือลดลงกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุมาจากสภาวะรวยกระจุกจนกระจาย และหนี้ครัวเรือนที่สูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ปัจจุบัน จำนวนคนเสียชีวิตมากกว่าคนเกิดอย่างสมบูรณ์แล้ว ผลกระทบในอนาคตคือ ภาวะขาดแคลนแรงงาน จนอาจต้องนำเข้าแรงงานต่างด้าวมากขึ้น สอง จีน ผลลัพธ์ที่ย้อนกลับมาของนโยบายคุมกำเนิด เคยมีอัตราการเกิดเฉลี่ย หกจุดศูนย์ คน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบหก ตัวเลขนี้ลดลงมาอยู่ที่เพียง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง คนเท่านั้น คิดเป็นการลดลงราว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลพวงจากนโยบายลูกคนเดียวที่ฝังรากลึก ประกอบกับค่าเรียนพิเศษ และค่าที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ที่สูงลิ่ว ผลกระทบคือการสูญเสียอำนาจการผลิต อาจส่งผลให้อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงอย่างถาวร หนึ่ง เกาหลีใต้ จุดวิกฤตที่สุดของการหายไปของประชากร อันดับที่รุนแรงที่สุดในโลกคือเกาหลีใต้ จากที่เคยมีอัตราการเกิดสูงถึง ห้าจุดหก คนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันดิ่งลงเหลือเพียงประมาณ ศูนย์จุดหกแปด ถึง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ คน ซึ่งเป็นการลดลงสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเกิดจากภาวะกดดันทางสังคม และการแข่งขันที่รุนแรงที่สุดในเอเชีย ปัจจุบันเกาหลีใต้มีการคอตตสูง และการแต่งงานต่ำเป็นประวัติการณ์ ในอนาคต สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การล่มสลายของระบบกองทัพ ที่ไม่มีคนจะเกณฑ์ทหาร และมหาวิทยาลัยกว่าครึ่งประเทศ อาจต้องปิดตัวลง
น้องพึ่งเข้าใจแล้วค่ะ ว่าสุดท้ายแล้ว ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นคือ การขาดแคลนแรงงานในภาคบริการและอุตสาหกรรม การสูญเสียอำนาจการผลิต การล่มสลายของระบบกองทัพ สถานศึกษาอาจต้องปิดตัวลง และเข้าสู่ยุคที่มีแต่ผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ